Prephim Prephim Channel.
ต่อไปเป็นเพลงที่อยากจะพูดที่สุด
ใช่พี่
นั่นก็คือเพลงกุหลาบสีแดงนั่นเองนะคะ
ดอกกุหลาบสีแดงมันยังคงทิ่มแทงฉันอยู่ท่อนเนี้ยคือผมแทนสิ่งของที่แฟนผมอะให้ผมมาก็คือมันจะมีพวกตัวตุ๊กตาที่มันซื้อให้แล้วจะเป็นขวดโหลพลาสติกที่มีกระต่ายมันรู้ว่าผมชอบกระต่ายมีกระต่ายสองตัวอะไรเงี้ยก่อนที่มันจะกลับจีนพี่ก็คือแฟนผมเป็นคนจีนแล้วผมอยู่ไทยก็คือเราต้องแยกกันก็รู้ว่าเธอไม่อยู่แล้วฉันก็ยังไม่คุ้นเคยก็ตรงๆเลยพี่ในใจก็รู้ว่าเธอไม่อยู่แล้วแต่ว่าผมก็ยังไม่คุ้นเคยกับสถานะนี้ใช่พี่
อืม ความรู้สึกนี้ จริงๆแล้วดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยเอามา
ไม่ใช่ดอกกุหลาบ
ไม่ใช่ดอกกุหลาบเอามาแทนของที่แฟนเคยให้
เอาแทนสิ่งของ ใช่แฟนทิ้งไว้
เอ้ย
เออ
ก่อนกลับไปกับดอกไม้ที่เธอเคยปลูกไว้ดอกกุหลาบยังคงไม่หายไปสื่อโดยรวมเลยก็คือว่าสิ่งที่เธอเคยให้ไว้ผมเก็บไว้อย่างดีเลยทุกอย่างแล้วผมก็จะคอยเช็ดทำความสะอาดมันผมดูแลมันอย่างดีอ่ะก็คือมีฝุ่นเกาะมีอะไรผมก็จะเช็ดผมจะแบบว่า
เออ
หุย
จริงพี่
ดีอะว่องของเราทุกวันเนี้ย
ฮะ
อยู่ไหน
<laughs> มึงทำให้กูดูแย่
ดอกกุหลาบหรือไม่ว่าจะของอะไรต่างๆรูปเราเนี่ยอยู่ไหน
ไม่รู้อะ กูหายหมดจุนมึงทำให้กูดูแย่
ดูดิ จริงอะไม่เคยเก็บอะไรเลยตัวนงตัวหนังไม่มีเรื่องแรกที่ดูอะไรจำไม่ได้ไม่เคยมีเลย
ตัวหนังผมก็เก็บพี่
เห็นไหมดูดิ
แต่ผมไม่ได้ดิสพี่นะ
มึงดิสกูแล้ว
ไม่น่าเลยเราเนี่ยดูผู้ชายโรแมนติกต้องเป็นอย่างนี้
เออ ไปแล้ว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 
ฉันต้องยอมเป็นผู้ชายที่ทำได้เพียงมองรูปถ่ายเธอก็คือว่าผมอะทำได้เป็นแค่ผู้ชายไม่ได้อวยตัวเองนะพี่ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวอะแล้ว
เหยียดเคไม่มึงหล่อ
อย่าพึ่ง ไม่ได้ดิส
ไม่มึงหล่อยังวะ
ไม่ได้ดิส
กูถอนหน้าเลยมึงหล่อยังวะ
ไม่ได้ดิส
เห็นไหม
ผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆพี่คือผมเข้าใจว่าถ้าเกิดผมจะนึกตลอดว่าถ้าเกิดว่าแฟนผมอะไปกินข้าวไปมีอะไรกับคนอื่นแล้วเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำเลยเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าแฟนผมอยู่ไกลจีนอะไรเงี้ยผมอยู่ไทยอะผมก็ไม่เคยคิดจะมีใหม่ไม่เคยไปหาใครแฟนคลับอะไรทักมาเพียบผมไม่เคยคุยไม่เคยเลือกที่จะคุยเลยพี่ผมว่าเป็นผู้ชายที่ทำได้คิดเพียงแค่มองรูปถ่าย
อืม
คือคิดถึงอยู่ไกลๆอ่ะ
ใช่ผมไม่ได้ไปเป็นผู้ชายที่แบบกูต้องการอารมณ์กูต้องการผู้หญิงแล้วกูออกไปไม่ใช่ผมเป็นผู้ชายที่แบบทำได้แค่นั่งมองรูปถ่ายเวลาผมคิดถึง
เออ เราช่วยตัวเอง
อะไรประมาณนี้
ถุย
เดี๋ยว
ตอนเราคู่กันยังจินตนาว่าถ้าหากยังมีเธออยู่ตรงนี้ที่เดิมมันคงทำให้เรายิ้มเหมือนเคยแต่ไม่มี
เดี๋ยวขอบอกอย่างหนึ่งได้ไหมคือเหมือนนั่งฟังน้องเขาจาก YouTube จริงๆอ่ะคือเสียงเป็นยังไงเออเสียงเหมือนใน
เสียงเหมือนใน YouTube
YouTube มากๆอ่ะ
ก็คือผมก็จินตนาการตอนเราคู่กันอ่ะก็ยังจินตนาการว่าถ้าหากเธอยังอยู่กับฉันตรงนี้อ่ะมันก็คงจะดีอะไรเงี้ยมันก็คงทำให้เรายิ้มเหมือนเคยแต่ไม่มี
ไม่มีแล้ว
แล้วมันก็จบท่อนนี้แต่ไม่มีแล้วก็จบแล้วก็โซโล่ด้วยการแบบให้มันกินใจนิดนึงอะไรเงี้ยพี่
ใครโซโล่วอลอีป่ะ
วออีใช่พี่
ถ้าสายชลบุรีมีเสียงกีตาร์นี่ก็น่าจะต้องเป็นวอลอี
ใช่พี่วออีนี่สุดแล้วพี่วออีนี่สั่งได้เลยพี่ไอโซโล่เพลงเนี้ยคือผมบอกมันไม่ได้โซโล่ตามมันพี่คือผมเหมือนผมไป produce มันผมบอกเฮ้ยขอแบบอ้าว
อืม
L L แล้วมันก็แมวแวดแมวแล้วผมก็บอกเอลเมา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 แต่ละแต่ละแต่ละแล้วมันก็ทำตาม
เออ โอ้โห
เนี่ย
ทุกโน้ตเลยพี่
ไอ้เหี้ย
ทำไมเขาเก่งกันจังอะ
มันโคตรเก่งอะมันทำตามได้ทุกโน้ตเลยพี่
เออ สุด
อืม
แล้วก็แบบโซโล่จบแล้วผมก็อยากให้มันมีโซโล่แตะมาอีกนิดนึงผมก็บอกเสียงมันอะไรมันก็ทำตามได้อะไรเงี้ยว่านี่แม่งเก่งกีตาร์พี่โอเคแล้วก็มาท่อน
ยอด อืม
rap ถ้าเกิดฟังโดยรวมมันจะเหมือนว่าผมมาเลิกกับแฟนแต่จริงๆไม่ได้เลิกกันพี่จริงๆผมก็เอาเรื่องที่เคยทะเลาะกันเอามาพูดในเพลงจะบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ในดอกกุหลาบรักษามันไว้ให้ดีอย่าเก็บไม่ให้ไฟเขาเคยบอกผมก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินกลับไปก็บอกว่าเฮ้ยของที่เก็บไว้อย่าให้ผู้หญิงคนอื่นมันโดนนะอะไรเงี้ยแบบแซวอะไรอย่างนั้น แล้วก็รักษามันไว้ให้ดี
กูหมั่นไส้เหลือเกิน กูหมั่นไส้เหลือเกิน
บอกรักษาไว้ให้ดีอย่า give me high five ที่ผมอย่า give me high five ก็คือใช่
ไฮไฟ
high five แบบนี้แต่ว่าผมชอบสอนมันแบบ hiphop มันต้องแบบแล้วก็แท็กไหล่ใช่ไหมพี่ตอนมัน
เออ
อืม
จะแยกกับผมมาผมก็บอกมาทีสัญญาแล้วก็ปุ๊บแล้วก็
อ๋
แท็กไหล่
แล้วก็อ้าวแล้ว
อ
รักษามันไว้ให้ดีอย่า give me high five ผมอยากให้ดอกกุหลาบนั้นกลับมาเชื่อมกับ my life แต่ว่าหัวใจของเธอมันไม่มี Wi-Fi ผมก็เปรียบเหมือนกับว่าอยากให้เธอกลับมาแต่ว่าหัวใจของเธอมันไม่มี Wi-Fi ก็เหมือนว่า
connect กันไม่ได้
ใช่ในขณะที่ทะเลาะกันผมเอาอารมณ์นั้นนำมาเขียนแม่งรวมกันไปหมดเลยพี่เธอบอกมันเป็นดอกพลาสติกนี่แหละมันถึงจะ cool ตอบให้ผ่านกี่ฤดูก็ยังคงคลาสสิกก็คือสิ่งที่มันให้ผมอะมันจะไม่แตกมันจะไม่พังมันจะไม่เน่าเลยพี่มันก็เคยให้ดอกกุหลาบก็เป็นดอกกุหลาบแบบปลอมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันบอกว่ามันจะได้อยู่นานๆอะไรเงี้ย
ถึงมันจะไม่ได้สวยขนาดของจริงแต่ว่ามันจะอยู่กับเรานานๆไปอืม
ใช่ ใช่ถึงจะเป็นดอกพลาสติกแต่ว่าแม่งคลาสสิกอะไรอย่างงี้พี่ก็เล่นคำสัมผัสด้วยก็รู้ผมทำผิดผมรู้ผมทำพลาดเธอบอกผู้ชายในวันข้างหน้ามันไม่ใช่ฉันอีก
อันเนี้ยฟังพอแบบท่อนนี้แล้วคิดว่าเลิกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ท่อนเนี้ยก็คือผมอะเคยทะเลาะกับเขาแล้วก็เคยเลิกกันทีนึงเขาเป็นคนจีนอะการบอกเลิกของคนจีนแม่งโคตรเจ็บพี่แม่งบอกว่าขอโทษนะแต่ว่าผู้ชายในฝันของเขาอะในอนาคตอะไม่ใช่ผมแล้วอันนี้คือการบอกเลิกของมันโคตรเจ็บอะพี่
นี่ไงสมหน้าแล้วมึงดีเกินไป ต้องเหี้ยๆอย่างนี้
นะไอ้เหี้ยผมก็เลยร้องว่าเธอบอกว่าผู้ชายในวันข้างหน้ามันไม่ใช่ฉันอีกผมมันติดใจคำนี้มากผมก็เลยเอาคำเนี้ยมาใส่
อืม แต่เราก็จำคำนี้เลยนะ
เออ
ใช่แล้วก็เธอทำผม trip addict จน slow down เธอทำผมแบบล่อยาจนแบบ slow down ช้าไปเลย
เออเออ
อืม
อะไรเงี้ยเธอเย็นชา so cool like a arctic ก็คือแบบยังไงก็จะเลิกตอนนั้นนะพี่ยังไงก็จะเลิกก็คือแบบใจเธอแม่งเย็นชายิ่งกว่าภูเขาน้ำแข็งอะไรเงี้ยอย่างที่พี่หว่องทำอย่างที่พี่หว่องพูดอะ
อืม เออ ชอบท่อนนี้สุดเลยพี่ว่าแม่งเล่นคำเยอะเลยแล้วมันแบบดูเฟี้ยวอ่ะ
ใช่ แล้วก็เธอทำผม panic trip ติดอยู่บนโซฟา panic trip ก็คือแบบ <coughs> กังวลคิดมากนั่งอยู่บนโซฟาคนเดียวคิดมากไปหลายวันอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าใครก็ช่วยไม่ได้ว่าแม้แต่ไอน์สไตน์ก็คือต่อให้ใครแม่งเก่งที่สุดในเรื่องความรักในเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องที่อะไรก็ช่วยกูไม่ได้อะไรแบบเนี้ยพี่
อืม
ช่วยไม่ได้
โอเคท่อนนี้นี่ให้น้องพูดหน่อยว่าเนี่ยลงสัมผัสท้ายบาร์ทุกคำอะแม่งคนละสัมผัสหมดเลยตอนแต่งนี่คือคิดยังไง
คนละสัมผัสแต่ว่า สำเนียงมันได้พี่สำเนียงมันสัมผัส
เออ
อืม
ได้
มันอะไรนะ trip addict จน slow down
slow down
อาร์กติกอ่ะมันที่ดูอ่ะมันไปกับ addict ไง
ใช่พี่ก็คือผมเล่นสัมผัส
มัน ข้างในบาร์
ข้างในบาร์
เออ
อืม
ก่อนทีหนึ่งแล้วก็มาโซฟาแต่โซฟากับ slow down มันก็ถ้าจะเอาเรื่องวรรณยุกต์จริงมันไม่ตรงสัมผัสจริง แต่ว่าสำเนียงเราพูดให้ตรง
เออมัน
เราพูดให้มันสัมผัสได้พี่อย่าง
เออ
อืม
โซฟา slow down ว่าแม้แต่ I style I style แม่งก็คนละเรื่องกับโซฟาเลย แต่ว่าผมก็ร้องว่า I star
เออเออ
sofa
อ๋อ
แล้วพี่
อะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อย่างนี้เรียก flip ไหมพอมันไปสัมผัสท้ายสัมผัสข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรียก flip ได้มั้งพี่มันก็ได้นิดนึงอ่ะ
เออมันแบบมันซับซ้อนนิดนึงถูกป่ะจริงๆ
ใช่พี่
flip มันไม่ใช่แค่การสลับคำมันคือ rhyme ที่มันซับซ้อนถูกป่ะ
ใช่พี่ ใช่พี่
เคยดูอัตตามาเหี้ย อัตตามันบอกไว้
เนี่ยมันก็เป็นเทคนิคนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครจะแต่งเพลงก็อย่าไป fix มากว่า
เออ
เป๊ะ
ต้องลงสัมผัส
ต้องสัมผัสเป๊ะๆเราสามารถ
เพี้ยนเสียงเอาได้
ใช่ โดยเฉพาะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยแม่งจะง่ายมากพี่ I gonna die young because I'm bad trip กูอยากตายกูกำลังจะตายเพราะว่ากู bad trip ไปทริปก็คือเหมือนท่องเที่ยวอะไปท่องเที่ยวในทางที่แบบ bad bad อยู่คนเดียวบนโซ้ฟาอะไร
โอ ย
อืม
เงี้ยพี่
นานาการล้ำ
เออดีดีดี
ยังคงนั่งคิดพินิจจินตนาการตอนที่เธอมาจูบเธอมาผูกพันธนาการ ก็คือผมยังคงนั่งคิดว่าจินตนาว่าเธอตอนที่เธอมาจูบเธอมากอดเธอมาผูกพันธนาการ ฉันรู้ดีในชั่วขณะมันเป็นแค่อาการ ก็คิดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ปุ๊บขึ้นมาว่า
มันไม่ใช่ความจริง
รู้ดีว่าเออมันไม่ใช่ความจริงที่มันเป็นอาการของกูนี่หว่าที่กูคิด
มันแค่อารมณ์ชั่ววูบ
ใช่พี่
เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งเบื่อนะ
ทำไมมันลึกจังวะพี่
อืม ดู
ไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นอะ
มีคนนั่งแล้วยิ้มฟังไปด้วยดูดู
เฮ้ย
CN ลึกจังเลยวะ
เอา CN เข้ามาด้วยดีกว่าวะ CN เข้ามานั่งด้วยดีกว่าวะ
เจนเจน เอ้ย
น้องเบื่อเนี่ยน้องมาเนี่ย
มา เดี๋ยวเราเอาอยู่นี่แล้วกัน
มา CN อยู่ข้างหลัง
มาเจนมาอยู่ฝั่งนี้โอเค
ตอนนี้มีแขกรับเชิญเพิ่มเติมนะครับผม
อ้าวสวัสดีครับ CN สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากแถวนี้
CN อยู่ใกล้ๆครับผม ยังคงคิดถึงตอนฉันเจ็บเธอยังมียาทาก็คือมีรอบนึงอะผมไปเดินเตะแล้วแม่งพกยามาแม่งมียาที่สามารถใช่
แฟนเหรอ
มียา
เอ้
อ๋อ
ที่สามารถทาให้ผมเลยเธอยอมขึ้นไปเจอฝุ่นบนรถประจำทาง
ย
ก็คือมันเป็นคนแพ้ฝุ่นพี่แต่จริงๆอะไม่ได้ขึ้นรถประจำทางพี่ ก็เคยจะขึ้นแหละแต่ว่าผมพามันไปบู๊แต่ก่อนผมออกงานประกวดสักอะพี่ ผมจะไปทุกงานเลยแล้วมันก็ไปด้วยตลอดเราก็จะเจอฝุ่นเจออะไรเงี้ยเวลายกของเดินทางข้ามอะไรเงี้ยมันแพ้ฝุ่นอะ
เป็นห่วงไหมเป็นห่วงไหม
ใช่พี่ เธอยังคงบอกไม่เป็นไรถึงแม้จะรำคาญนักเธอยอมคอยรอนานจนหมดพลังงาน
เออโรแมนติก
อันนี้ก็คือทุกครั้งที่ผมไปแข่งสักอะพี่ อย่างน้อยต้อง 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงในการแข่งขันอย่างน้อยพี่
อืม
แล้วมันก็ไปรอแล้วมันก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็จะนั่งรออยู่อย่างนั้นอะผมก็จะถามมันว่าเฮ้ยเบื่อเปล่าอะไรเงี้ย มันก็จะทุกครั้งมันก็บอกไม่เป็นไรไม่เบื่อ ซึ่งมันก็รอผมได้ตลอด มันเคยรอผมจนแบบไม่ได้กินข้าวจนแบบมันหลับในช่วงที่ระหว่างการที่ผมออกไปทำธุระออกไปประกวดสักอะไรเงี้ย เธอเปรียบว่าเธอคือดวงดาวที่ลอยบนท้องฟ้า วันไหนที่เราต้องไกลกันให้มองไปบนนั้น ผมกับแฟนเคยบอกไว้ว่า มันจะมีดาวเต่าพี่รู้จักดาวเต่าไหม
อืม
ไม่รู้รู้จักแต่ดอยเต่า
ดาวเต่า ดาวเต่า คือทุกคืนมันจะมีดาวเต่าพี่ให้สังเกตเลยมันจะมีจุด4จุดแล้วก็มี3จุดเรียงตรงกลางบนท้องฟ้าไม่ว่า
เออ
ไม่
อยู่ประเทศไหน
เฮ้ยเพลงเราลึกแบบนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ไม่เนี่ย
ไม่ได้ลึกขนาดนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนี้
แม่งทำให้มึงทำให้ทุกคนดูแย่
ทำไม
ดีดน้ำทำพ่อนี่
เพลงตื้นไปเลยอ่ะ
โอ้โห
แบบ Talk about myself อะไรเงี้ยดูเร็วไปเลยอะเร็วที่ไหน
เฮ้ยเราเน้นกันคนละอย่างไงนั้นเราเน้นแบบว่า feeling
อ๋อเพลง ใช่ใช่
Power
อ่ะต่อ
ก็คือ
ดาวเต่าดาวเต่า
ผมเคยบอกเคยคุยกันว่าเฮ้ยเนี่ยดาวเต่าอันนี้คือดาวเต่าเรารู้ละว่าเนี่ยคือดาวเต่าแล้วแฟนผมก็รู้ว่าเนี่ยคือดาวเต่าแล้วมันก็จะมีหลายๆครั้งที่คุยโทรศัพท์
เจ๊เค
เวลามันแยกมันไปที่จีนแล้วอย่างเงี้ยพี่แล้ว
เออมองดาวดวงเดียวกัน
ใช่พี่
โอ๊ย
เฮีย
ไอ้สัส
มันเป็นสิ่งเดียวที่
ไอ้สัส
โอ้
เราแบบสัมผัสถึงกันได้
กูนึกว่ากูดูหนังอยู่
โอ้ยลึกซึ้งที่ผาย
เออ
วันไหนที่เราต้องไกลกันถ้าเราคิดถึงอะมองไปที่ดาวเต่าไม่ว่ากูอยู่ไทยมึงอยู่จีนอะมองขึ้นฟ้าแม่งก็เห็นดาวเต่าเหมือนกัน
ขนกูลุกเลย
แล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยกันแล้วก็มองด้วยกัน
ละ เหมือน
โอ
อะไรเงี้ยพี่
ละคร
้ยเท่
เหมือนละครเลยอ่ะ
ใช่พี่ ฉันพร้อมทิ้งทุกๆอย่างเอาไว้กลางทางเมื่อไรที่เธอต้องการฉันก็จะพร้อมคว้าก็คือว่าอนาคตอ่ะมันไม่อยากอยู่นี่เพราะมันเป็นลูกคนเดียวพี่อนาคตผมอาจจะต้องไปอยู่จีนแล้วมันก็คิดมากว่ามันจะคบกับกูจริงเหรอมึงอยู่เนี่ยลูกค้าสักประกวดรอยสักได้มีชื่อเสียงทางด้านสักแล้วก็ทำเพลงแล้วก็มีเพื่อนทุกอย่างแบบ100%อาจจะ
อ๋อ อืมอืมเข้าใจ
80%แล้วอะไรเงี้ย
อยู่ที่นี่หมด
แต่ถ้าเกิดใช่แต่ถ้าย้ายไปนู่นอ่ะมันจะกลายเป็นศูนย์เลยนะผมก็บอกมันว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องเล็กอะไรเงี้ยกูเอาไมค์ไปก็ได้ กูเอาไมค์ไปทำที่นู่นก็ได้ทำเพลงเครื่องสักกูก็ย้ายไปสักได้อะไรเงี้ยพี่
เศร้าเหลือเกิน
มึงทำให้ผู้ชายทุกคนดูแย่
ดูเร็วไปเลย
กูพร้อมที่จะทิ้ง 80% ที่กูทำไว้ในประเทศไทยนี้แล้วกูจะไปเริ่มศูนย์กับมึงใหม่อะไรแบบนี้พี่
ภูมิจะกลับบ้านยอมทิ้งทุกอย่างที่นี่ไหม
บูมันต้องทิ้งทุกอย่างเลย
ฉันยังคงพร้อมในทุกเช้าที่จะฝ่าฟันเพราะมีดอกไม้ที่ยืนยันว่าจะไม่ห่างกันอันเนี้ยผมก็คือแบบยังมีของที่แฟนผมให้อยู่อะมันยังยืนยันว่าเรายังไม่ห่างกันอะไรเงี้ยแต่เนี้ยผมจะลึกเข้าไปอีกผมก็จะเขียนเผื่อคนอื่นที่แม่งอกหักจริงๆเลยจริงๆผมไม่ได้อกหักผมไม่ได้เลิกกับมันฉันไม่คิดเลยว่ากุหลาบดอกสุดท้ายมันจะเป็นสิ่งสุดท้ายแทนความหมายของการจากลาก็ไม่คิดเลยว่าของที่เธอทิ้งไว้จนทุกวันเนี่ย2 ปีแล้วยังไม่ได้เจอเลยพี่ผมก็เลยเขียนว่าไม่คิดเลยว่าสิ่งของที่มึงทิ้งไว้ที่มึงพูดกับกูไว้แม่ง2 ปีแล้วก็ยังเห็นอยู่แค่สิ่งของแค่นั้นนะแทนความหมายของการจากลาแต่ว่าผมเผื่อไว้ผมไม่ได้เขียนเผื่อตัวเองด้วยผมเขียนเผื่อคนฟังว่าเผื่อใครที่แม่งอกหักแม่งอะไรแม่งสถานการณ์เดียวกับผมแต่ว่ามันจากลากันจริงๆแต่ผมไม่ได้เลิกกันจริงๆอะไรแบบนี้พี่
อื ม อืม
แต่อันเนี้ยอย่างที่พี่บอกใน review อะท่อนแรกๆมันก็เหมือนจะอกหักใช่ป่ะพอมาตรงกลางๆปุ๊บอะมันเป็นแบบเหมือนเรื่องราวความรักแล้วที่แบบว่าที่ผ่านมานู่นนี่นั่นปุ๊บอยู่ดีๆเอาไอ้เหี้ยแม่งจากลาเฉยเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ชัวร์ชัวร์ ใช่พี่
แม่งตัดภาพกูเฉยปิ้ง
ใช่พี่ผมก็ไปดูที่พี่ review ให้ผมเพลงเนี้ยพี่ก็พูดถูกแต่ว่าอันสุดท้ายผมไม่ได้เลิกกันจริงๆแค่นั้น
แต่ตอนนั้นพี่นึกว่าเลิกจริง
ใช่คือฟังแล้วแบบ
ก็คือนั่นแหละผมต้องการเขียนให้คนฟังอินอ่ะบางคนที่แม่งแบบเลิกกับแฟนแล้วมันอาจจะอินกับอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือว่าเลิก แต่อินจริง
เยี่ยมเยี่ยมเนี่ยคิดเผื่อคนฟังด้วยนะครับผม
โอ้โห
นี่แหละครับผม
แรปเปอร์วันนี้
เป็นไงบ้างคะ
คือตอนแรกที่คิดว่าเข้าใจละแต่ว่ายังมีลึกซึ้งไปกว่านั้น
ร้องไห้เหรอ
เศร้าพี่
เศร้ากับความรักของมัน
คิดไม่ทัน
โอเค
โอเค อันนี้ก็คือเป็นแบบความหมายของเพลงแต่คือที่เน้นที่สุดก็คือกุหลาบสีแดงนะคะ
จบแล้วครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ
ช่องเราแล้วก็ช่องน้องค่ะ
Prephim Channel นะครับผม
เย้
บาย
เธอบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ในดอกกุหลาบ รักษามันไว้ให้ดี อย่าเก็บไป high five ผมอยากให้ดอกกุหลาบนั้นกลับมาเชื่อมกับ my life แต่ว่าหัวใจของเธอมันไม่มี Wi-Fi เธอบอกมันเป็นดอกพลาสติก นี่แหละมันถึงจะ cool ต่อให้พันกี่ฤดูก็ยังคงคลาสสิก ก็รู้ผมทำผิด ผมรู้ผมทำพลาด เธอบอกผู้ชายในวันข้างหน้ามันไม่ใช่ฉันอีก เธอทำผม trip addict จน slow down เธอเย็นชา so cold like a arctic เธอทำผม panic trip ติดอยู่บนโซฟา รู้สึกว่าใครก็ช่วยไม่ได้ว่าแม้แต่ไอน์สไตน์